ในตัดเอาแหขึ้นแล้วบ่นี่
ไปบอกแก
ตัดขาดเนาะบาดเนาะ
บอกเขาด้วยว่ามาจะเดินไปว่าซั่นไป ได้พาไปอะไปหน้าว่าซั่นไปยังไป
ผู้เฒ่าเบาหวานสิขึ้นแล้วครับพี่น้อง กัดด่างครับ กัดด่างคลองอีสานเขียวครับ ตึกป่าครับ
เนี่ยคือบ่ไก่ปากสอบอีพอ คือบ่พื้อปากสอบ
ยันมันต้องกระโปรงนะ
บ่เป็นหยัง
ซ้ำสูบซาเลยพี่น้อง
ลูกนี้ได้นี่แบบนี้ลูกนี้ไรบ่เนี่ย นี่ต้มใส่ใบสะข้ามจะกินมัน ให้ล้อม
ผ่านนั่นข้าวอีกแล้วครับ เอาเฮ้ย
มาหมอ
แก่ข้าวแก่ข้าวเพื่อน
โอ้ยข้าวปลาครับน้องคำโลดกับข้าวนะครับเนาะแก่ข้าวยังไงครับผม
ครับ
โอ้ยปลาเศร้าข้าวเหรอหมอ
ข้าวข้าวแล้วครับ
คือจะเป็นแซ่บบานเศร้าแล้วเพื่อนเศร้าแล้ว
คุณครับ เต็มกองไฟครับปลาสลิดใหญ่เอ้ยพุ่นล่ะพี่น้อง เมนูแรกได้ครับนี่ เมนูต่อไปเดี๋ยวติดตามครับผม บู๊ครับ ต้มบะขอยใหญ่
บ่มีสมเลยพักติ๋ว
เดี๋ยวขี่รถไปหาพักติ๋วแถวนี้ละ
ที่บ่ใส่หมอแซ่บเลย โอ้ย บังลงครับผมพี่น้อง
ยังครับ บู๊ย
ใส่เลยครับดิ
ใส่อีก
โอ้ย
จะใส่ใบสะข้ามครับเด้อ
ถ้าบ่มีพักติ๋วใส่ใบสะข้ามเนี่ยครับงานนี่
ไปเอาในนี่กูจอที่
เฮ้ยคุณยอดสวยครับนี่คุณยอดสวยครับนี่
ไข่มดแดงครับพี่น้อง
บ่เป็นสูตรใส่ใบล่างหมอครับ
ว้าย
โอ้สูตรมะแดงครับพ่อพี่น้องมะแดงนี่เสครับ
มดแดงบ่มี
นี่แต่ใบใหม่ครับโอ้
นี่มดแดงที่หัวเฮายังไม่จบอีกเด้อ
ได้นะพอเออนี่เขานี่เขาใช้เขานี่ละ
เท่เหล่ามาเนี่ยให้มาทองอยู่เลย
น้ำกันนี่ละ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ยปีประทินไง
เอาเมลเข้ามานาง บ่มีหนุ่ม
โพ่น
คุณเดี๋ยวมันเนี่ยเพิ่นสิขยายออก
ไป
พ่นเขาไปหางขาพ่อของคุณ
ตาต้มตาต้มเจาะตาต้ม
ปลาเค็งใหญ่นี่
ไม่ได้ครับถวยไปเจาะนั่นนี่เจาะไม่ได้
หลายๆแล้วมาหมู่บ้านใช่เนาะ จังครับก่อนเรากัน สองถ้วย
ตายุ่งพอสิเมียก่อนแล้วลูก
สามถ้วยเนี่ย
พอเนี่ยเราไม่กู
ไปเมียก่อนได้ลูกกัน
บอกให้พี่บ้าน หรือเราเกเรเกเรเจ็บมาหอดสีดี
เอาหามึงก็บอกกินหมู
ดี พ่อเขาว่ากันนี่ดิ พยาบาลก็ดี
เอ้ยขอบคุณครับ
ขนาดเทียบได้อยู่บ่อ๋อเนาะ
นี่ไม่บอก
เอาหน่อยมาให้เนี่ย
ผู้ห่อนนะครับโอ้ยแซ่บครับ
ตาทีที่ขอไหม